ไม่ใช่หมายถึงเป็นหงายมือ เป็นพี่แก้ว หงายมือดูมือตัวเอง หงายมือจะหงายมือหงายมือหงายมือ เจ็ด
โอเค เตรียม
เตรียม
หนึ่ง สอง เอาใหม่ เอาใหม่ โยก นี่แหละ
เตรียม
สอง
สาม สี่
เออ สอง สาม สี่ และห้า ยังนะ ต่อไปหกเลย หก และเจ็ด เจ็ดค้างไว้ แปด ขึ้นมา แปดค้างไว้ และชี้ขึ้นไป เก้า ลงมา สวย โอเค จำนะ
พาเลท เตรียม หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม สี่ พาเลท เตรียม หนึ่ง สอง สาม สี่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
สาม สี่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และเก้า